สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาบอกวิธีการลดความเค็ม และลดกลิ่นเหม็นคาวของปลาหมึกนะคะ วิธีการก็คือเราจะใช้เกลือนะคะ ในการลดความเค็มก็คือเกลือตัดเกลือนั่นเองนะคะ ใช้เกลือโรยลงไปให้ทั่วนะคะ จากนั้นก็คลุกให้เข้ากับปลาหมึกนะคะ คลุกให้ทั่วเลยนะคะ คลุกลงไปให้ทั่วถึงเลยนะคะ จากนั้นให้โรยแป้งมันลงไป แล้วคลุกให้ทั่ว คลุกให้ทั่วปลาหมึกเลยนะคะ เมื่อเราคลุกแล้วทิ้งไว้สัก 5 นาทีนะคะ จากนั้นก็มาทำการล้างค่ะ ล้างออกให้สะอาดเลยนะคะ คนที่ขายอาหารทะเลเขาบอกมานะคะว่าล้างหลายๆน้ำเลยก็ยิ่งดี เมื่อเราทำการล้างแป้งออกแล้ว เราก็ต้องเตรียมน้ำส้มสายชูนะคะ เพื่อทำการแช่ในลำดับถัดไป น้ำส้มสายชูนั้นจะช่วยลดกลิ่นคาว กลิ่นเหม็นคาวของปลาหมึกก็จะลดลง ไม่มีกลิ่นเหม็นแล้วก็ไม่คาว เมื่อเราล้างปลาหมึกจนสะอาด เราก็เทน้ำส้มสายชูลงไป แล้วแช่ไว้สักครู่หนึ่งเพื่อล้างกลิ่นเหม็นคาวออกอีกทีหนึ่ง มือเราก็จะขัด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 ปลาหมึกตามซอกออกให้ดีให้สะอาดเลยเพื่อลดกลิ่นเหม็นคาว บางทีเราทำปลาหมึกสิ่งที่เราไม่ชอบก็คือกลิ่นเหม็นคาวของปลาหมึก แต่เมื่อทำวิธีการที่บีเอ็นน่าสาธิตมาข้างต้นแล้ว จะทำให้กลิ่นเหม็นคาวลดลงอย่างมากเลย เมื่อเราแช่และก็ขัดล้างปลาหมึกด้วยน้ำส้มสายชู เสร็จเรียบร้อยทุกชิ้น เราก็จะทำการล้างอีกรอบหนึ่งเพื่อที่จะทำการแช่น้ำปูนแดงหรือปูนกินหมากที่เราเตรียมไว้แล้วเอาที่ใสๆนะคะ เทลงไป จากนั้นก็นำปลาหมึกลงมาแช่เลยนะคะ ขั้นตอนการแช่น้ำปูนกินหมาก เราจะใช้เวลา 5 นาที ทำไมเราต้องทำกระบวนการนี้เพื่อเพิ่มความกรอบของปลาหมึก ปลาหมึกที่เรากินก็จะมีความกรุบกรอบอร่อย เมื่อเราทำการแช่ครบ 5 นาทีแล้วเราก็จะล้างปลาหมึกออก ขั้นตอนนี้ให้ล้างน้ำที่เป็นสีของน้ำปูนกินหมากออกให้หมดเลยนะคะ จากนั้นเราก็จะได้ปลาหมึกนะคะที่มีความสะอาด ไม่เค็ม ไม่มีกลิ่นเหม็นคาว พร้อมที่จะปรุงอาหารในเมนูถัดไป ถ้าดูแล้วเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ